ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องฟังเพราะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ เป็นคลิปรายเดือนประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ 2567 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงิน งาน ความรักในทุกสถานะเลยนะคะ จะหยิบไพ่ทั้งหมด 6 ใบค่ะ 6 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ความเป็นตัวตนของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวพิจิกเองในช่วงของ เดือนพฤศจิกายนนะคะ คุณอาจจะมีความกดดันในหลายๆอย่างนะคะ ในหลายๆเรื่อง โอเค เดี๋ยวนะขอเรียงไพ่ดีๆก่อนนะคะ มีความกดดันในหลายๆเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตนะคะ มันมีความรู้สึกคิดถึงคนเก่าด้วย นอกจากเรื่องของปัญหาชีวิตหรืออะไรต่างๆแล้วอะมันคิดถึงเหตุการณ์เก่าๆนะคะ คิดถึงคนเก่า มันเป็นความทรงจำที่มันส่งผลกระทบกับความรู้สึกของคุณ ทำให้ตัวคุณรู้สึกมีความเศร้าหรือว่ามีความกังวลใจนะคะ สำหรับชาวพิจิกในเดือนพฤษภาเอ้ยในเดือนพฤศจิกายน เปิดไพ่ขยายเพิ่มนะคะ 1 ใบสำหรับไพ่สำหรับความเป็นตัวตน เรื่องที่กังวลนะคะ ก็คือในเรื่องของการวางแผนอนาคต กังวลในเรื่องของการลงทุน หรือว่ากังวลในเรื่องของสิ่งที่ เงินเก็บนะคะ ว่าจะมีพอใช้หรือเปล่าในอนาคตภายภาคหน้า เปิดไพ่ขยายเพิ่มอีก1ใบค่ะ แต่คุณโชคดีนะคะ จริงๆแล้วอะคุณมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เขาพร้อมที่จะเอ็นดู แล้วก็ให้การสนับสนุน support คุณ จริงๆแล้วที่คุณเครียดอะบางทีมันอาจจะเป็นแค่ความกังวลใจลึกๆข้างในอะค่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยปัญหาในชีวิตอะมันเยอะ มันก็เลยทำให้จริงๆอะมันมีแค่เรื่องเดียว 2 เรื่อง หรือแบบเรื่อง2เรื่องอะไรเงี้ย แต่ทีเนี้ยพอมันเอามาคิดรวมกันอะมันกลายเป็นแตกแยกย่อยขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นน่ะสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้นะคะ ก็คือ เรื่องไหนที่ต้องจัดการหรือว่าแก้ไขก่อนให้ทำ ส่วนเรื่องไหนที่รู้สึกว่าคิดแล้วมันยังจัดการไม่ได้ มันยังหาทางออกไม่ได้ อย่าเพิ่งไปคิดซ้ำ อย่าเพิ่งไปคิดวนเวียนกับมันนะคะ ให้เอาเรื่องที่สามารถจัดการได้ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณน่ะรู้สึกว่าตัวเองน่ะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวเอง หรือว่าไม่สามารถจัดการความรู้สึกตรงนี้ได้ด้วยตัวเองนะคะ แนะนำว่าให้ไปหาที่ปรึกษาไปหาคนที่สามารถแบบเหมือนกับเวลาเราพูด ความกังวลใจความไม่สบายใจแล้วเขาพร้อมที่จะรับฟังอะค่ะ ไปหาคนคนนั้นอะและมันก็มีโอกาสที่จะมีอาจจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเรานะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า หรือมีความเป็นวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้ใหญ่พอสมควรนะคะ คนคนนั้นอะมันมีอยู่แล้วนะในชีวิตคุณนะคะเพียงแต่ว่าคุณจะเลือกเข้าไปหาเขาหรือเปล่า เพราะเขาก็รอคอยคุณ เขาก็อาจจะเหมือนกับหวังดีแล้วก็ปรารถนาดีกับคุณนะคะ มันขึ้นอยู่ที่คุณว่าคุณน่ะจะ เปิดใจหรือว่าจะกล้าที่จะพูดกับเขาหรือว่าปรึกษาเขาว่ามากน้อยแค่ไหนเพราะว่าจากไพ่ใบแรกที่เปิดขึ้นมานะคะมันเหมือนกับว่าตัวคุณอ่ะมันเครียดแล้วคุณรู้สึกว่าคุณอยากจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองอ่ะแต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่ามันหนักมากจนเกินไปอ่ะนัทก็มองว่า ถ้าระบายมันออกมาบ้างหรือว่าหาคนที่ให้คำแนะนำได้ค่ะมันก็จะดีกว่าการที่คิดคนเดียว ต่อมานะคะในเรื่องของการเงินจริงๆแล้วว่าสิ่งที่คุณกังวลใจนะคะที่บอกไปคือในเรื่องของการเงินใช่ไหมคะแล้วเมื่อกี้แอบดูว่าตำแหน่งของการเงินอ่ะมันค่อนข้างดีมันดีมาจากอะไรมันดีมาจาก connection คนที่คุณทำงานให้นะคะเขาแนะนำบอกต่อหรือว่าเขาบอกนะคะว่าเรามีความสามารถด้านไหนและเราอ่ะพร้อมที่จะรับงานด้านไหนและเขาจะจ้างเราในเรื่องของอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ connection ล้วนๆเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ช่วงเดือนพฤศจิกามันอาจจะเป็นช่วงวันเกิดเพื่อนครบรอบสังสรรค์หรืออะไรต่างๆของเพื่อนฝูงหรือว่าของแวดวงสังคมของแบบมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณต้องจ่ายไปอ่ะมันก็คือภาษีสังคมดังนั้นอ่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยช่วงนี้รายจ่ายมันเยอะเพื่อนคนนั้นแต่งคนนี้คนที่1แต่งคนที่2แต่งคนที่3แต่งมันรวมกันอยู่ในเดือนพฤศจิกาเลยอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เหมือนกันหรือว่างานบุญงานอะไรต่างๆที่มันรวมกันเข้ามาตรงเนี้ยในช่วงเดือนนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ดังนั้นมันก็เลยทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า ช่วงนี้รายจ่ายมันดูจะเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยนะคะแต่ในขณะเดียวกันนะคุณก็จะได้เงินจาก connection ได้เงินจากเพื่อนได้เงินจากคนที่แนะนำบอกต่อนะคะต่อมาค่ะอ้ออีกอย่างนึงนะคะมันจะดีสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าคนที่เหมือนกับเป็นฟรีแลนซ์หรือว่ารับงานเพิ่มเติมงานเสริมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่านะคะทีนี้ต่อมาค่ะในเรื่องของการงานของชาวพิจิกจะบอกว่าทำงานเราได้เงินนะดังนั้นให้ทำไปส่วนเรื่องของความเครียดหรือปัญหาอะไรค่อยๆแก้กันไปทีละเปาะนะคะ ยังดีกว่าทำงานแล้วมันไม่ได้เงินนะคะสำหรับชาวพิจิกดูเหมือนว่าคุณนะจัดการเรื่องอะไรต่างๆนานาได้ค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เป็นสัดส่วนเป็นขั้นตอนคือมันเหมือนกับว่าคุณสามารถจัดการได้บางทีกับไพ่ใบนี้มันอาจจะหมายถึงบริวารคนที่ support อยู่เบื้องหลังก็ได้นะคะที่ เขาพร้อมที่จะรับฟังคำแนะนำของคุณคือเหมือนกับช่วงนี้บริวารค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะคะค่อนข้างที่จะน่ารักประมาณนี้เรื่องเงินกับเรื่องงานพอมาอ่านคู่กันแล้วว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ดังนั้นนะความกังวลใจตรงนี้มันอาจจะเป็นแค่ความกังวลใจที่คุณรู้สึกว่า อนาคตอะซึ่งมันยังมาไม่ถึงบางทีมันอาจจะเป็นอนาคตอีก5ปี10ปีอะไรเงี้ยค่ะค่อยๆคิดนะปัจจุบันก่อนจะดีกว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่คุณเครียดหรือว่ากังวลใจค่ะก็คือในเรื่องของอาหารการกินบางทีช่วงเนี้ยก่อนหน้านี้อาจจะน้ำหนักขึ้นมาแล้วฉันอยากจะลดน้ำหนักให้ได้ภายในเดือนพฤศจิกายนเพราะว่ามันมีปาร์ตี้มีการนัดรวมเพื่อนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นความเครียดความกังวลใจเหมือนกันนะคะช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะคะว่าเป็นความกังวลใจแบบไหนนะคะต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักเริ่มต้นจากคนโสดก่อน สำหรับคนโสดเนี่ยคือคุณไม่ได้คาดหวังกับการที่จะได้เจอกับรักแท้นะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณยังลืมคนเก่าไม่ได้ด้วยนะจากไพ่ใบแรกนะคะ ช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าโฟกัสในเรื่องของการเงินล้วนๆเลยนะคะสำหรับชาวพิจิกเปิดให้ขยายเพิ่มนะคะ คุณกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งอยู่อาจจะเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะคะก็คือเหมือนกับรอให้เขากลับเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ตัวเลข144พอเอามาเรียงต่อกันแล้วว่าน่ารู้สึกว่าบางทีการที่มันจบกันไปอ่ะจากครั้งก่อนนะคะจากคนก่อนนะคะมันอาจจะจบกันด้วยคำพูดที่ทำร้ายจิตใจหรือคำพูดที่รู้สึกว่าเขาพูดมาแบบเนี้ยการสื่อสารอ่ะมันมีปัญหา นะคะและในขณะเดียวกันน่ะยังหมายถึงการที่ว่าบางทีอ่ะในช่วงของเดือนพฤศจิกาอาจจะมีคนเข้ามาเพียงแต่ว่าคุณเลือกที่จะไม่ได้โฟกัสเขาไม่เลือกที่จะไม่ได้สนใจเขาเพราะว่าในใจอ่ะ มันกำลังรอคอยใครบางคนอยู่อะค่ะอาจจะเป็นคนเก่าหรือว่าคนที่อยู่ในใจหรือว่าคนในสเปคจริงๆของคุณคนที่ต้องได้มาตรฐานเดียวเดียวแบบที่คุณตั้งเอาไว้แบบนี้ค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะต่อมาค่ะสำหรับคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ชัดเจนนะคะมีคนคุยกันค่ะ บางทีเนี่ยคุณอาจจะรู้จักผ่านคนกลางนะคะที่เขาแนะนำมาให้ว่า คนนี้นะเป็นเพื่อนของเราอีกคนนึงคุณเป็นเพื่อนของเขาหรืออะไรประมาณนี้นะคะอาจจะรู้จักกันผ่านตรงนั้นลองดูบรรยากาศซิว่าเป็นยังไงบ้างมีความต่างในเรื่องของอายุนะคะไม่คุณก็เขาที่แบบอายุมากกว่าหรือแก่กว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความต่างในเรื่องของอายุแต่ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่ปัญหาหรือว่าอุปสรรคแล้วก็อาจจะพาเขาเข้าไปรู้จักกับพ่อแม่หรือว่าพี่เราหรือคนในวงจรเดียวกันกับเราอะค่ะแล้วก็ได้ เรื่องราวสามารถสลับกันได้นะคะบางทีเขาก็อาจจะพาเราไป ทำความรู้จักกับญาติพี่น้องเขาพ่อแม่เขาแบบนี้ค่ะก็ได้เหมือนกันแล้วก็ดูเหมือนว่ามีแววที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์นะคะมันเหมือนคนคนนี้เป็นคนที่เข้ามาในจังหวะที่คุณต้องการพอดีแล้วมันเป็นคนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่ามันได้ตรงกับที่คุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นพระแม่ลักษมีพระแม่กาลีหรืออะไรแบบนี้ค่ะก็ได้เหมือนกัน คุณอาจจะไปขอพรตรงนั้นในเรื่องของความรักว่าขอให้ได้เจอกับ คนดีๆคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาดันเข้ามา ในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะพอดีอะไรมันดูโอเคไปหมดเลยมันดูตรงล็อกไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เขาค่อนข้างที่จะเหมือนกับมีความมั่นคงนะคะในเรื่องของการเงินนะต่อมาค่ะใน part ของคนที่มีคู่แล้วนะคะเป็นสามีภรรยากันแล้วค่ะได้ไพ่ใบนี้พระแม่ลักษมีเลยนะคะสามารถไปไหว้ขอพรนะคะหรือว่าอธิษฐานรำลึกถึงพระแม่ลักษมีแล้วก็พระพิฆเนศได้ด้วยทั้งสองอย่างนะคะเป็นคู่ที่เหมือนกับเข้ามาแล้วช่วยกันทำมาหากินนะการเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากนะชาวพิจิกสมมุติว่าถ้าเกิดว่า ความรักมันเด็กเฉยๆอะแต่จริงๆความรักมันก็ดีนะคะแต่ว่าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคนที่มีคู่แล้วอะ ช่วงเนี้ยอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางเป็นการเดินทางไปพบปะลูกค้านะคะหรือว่าการที่จะเหมือนกับไปหา inspiration หรือไปหา หนทางในการทำมาหากินไปหาลูกค้าลูกค้าพูดไปแล้วเนาะไปหาแรงบันดาลใจหรือว่าไปหา ซัพพลายเออร์หรืออะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะสำหรับชาวพิจิกเองอ่ะยิ่งเดินทางอ่ะจะยิ่งดีในช่วงนี้นะคะบางทีคุณอาจจะเดินทางไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือก็ได้นะคะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวพิจิกนะคะใช่ไม่ใช่แล้วก็จริงไม่จริงยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะสวัสดีค่ะ